เลยครับพี่น้อง นี่จะเป็นหมู่บ้านชนบทอยู่ตามรายทางครับ อยู่ในเขตที่เมืองเฟืองครับ แลงค่ำมื้อนี้ก็จะพาไปเที่ยววัดแล้วก็ไปเลาะตลาดสดเข้าครับ นะแม่ปิดปีกไปเจ้าคนหน้า <laughs> เออ
เรียกหมดติ๊กต็อก
เออแม่นเลย
โอเคได้แล้วบ่เป็นหยัง
มันเป็นภูเขาหินปูนสายเดียวกับวังเวียงแหละเนาะมันเป็นสายเดียวกันมา
แม่นภูเขาเดียวกัน มันเป็นแนวเดียวกันเลยอะภูเขา กันมาเลย
แล้วมันก็แยกใหญ่ไปฮอดอันพุ่นบ่
ครับพี่น้องบรรยากาศข้างทางครับนาข้าวแล้วก็วิวภูเขาหินปูนครับซึ่งเป็น สัญลักษณ์ที่โดดเด่น ในเขตเมืองเฟืองครับรู้สึกว่าภูเขาที่อยู่ในตัวเมืองเฟืองนะครับบรรยากาศก็จะคล้ายๆที่เมืองวังเวียงนะพี่น้อง หรืออาจจะเป็นภูเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับแม่เนาะหัวหน้าเนาะ
เออวันนี้แหละ
เออ
อันนี้ไหม
เออ
โอ้โหพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งวิวกันก่อน
คนงามก่อนมีนาข้าวอยู่ครับ
เอายางไปเอา
โอเคไป พี่น้องครับระหว่างทางครับเดี๋ยวเราแวะชมวิวนาข้าวเลย
ชอบมากน้ำตก เดี๋ยวผม
บรรยากาศก็ คักดีครับ วิวหลักล้านครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่เมืองเฟืองครับ ทีมงานก็กำลังเก็บภาพบรรยากาศ ไร่นาก็ เขียวขจีครับพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนานาเขา ทุ่งไร่ทุ่งนาก็งามครับพี่น้อง เขาหากระดำแล้วนะ บรรยากาศนี่บ่ให้ว่าครับพี่น้อง บรรยากาศนี่คักกะลีครับ
เรียกว่าผาแหลมมากกว่านานี่ผาแหลมผาตั้งดีนะ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็หันมาขี่รถไฟฟ้าเนาะ มันจั่งบ่ได้เติมน้ำมันนะ แบตก็สิหมดละ แสดงว่าแบตยี่ห้อโกโปร